หาคนอื่นกินแรงคนอื่นเขากินตำแหน่งคนอื่นเขา นะแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาเนี่ยเสียระบบไปหมดต่อไปสตรีไทยอายุน้อยๆก็แบแข้งแบขาให้ไอ้พวกขลำไอ้พวกขนำใหญ่ๆไอ้พวกยศใหญ่ๆบ้างใหญ่ๆบ้างแง่งใหญ่ๆฮะไอ้พวกหำห้อยหำหดอ่ะไอ้พวกคนแก่ๆหำห้อยหำหดอ่ะแล้วมึงก็ไปนั่งแบขาให้มันเสร็จแล้วมึงก็ขึ้นยศขึ้นบ้างขึ้นแง่งขึ้นบ่าขึ้นไหลไต่ไปจนถึงยอดมะพร้าว เสร็จแล้วยังไงแดกภาษีประชาชน กินแรงเพื่อนอีควายเขาด่ากันทั้งกระทรวง ไอ้ที่กูด่าเนี่ยพอดีว่าไอ้ที่เจ้าหน้าที่ที่กระทรวงมันด่าฝากกูมาโอเคแค่นั้นแหละ กูหมายถึงละครเรื่องนึงอะนะละครเรื่องนึงไง ละครเรื่องนึงที่มันมีเรื่องมีหลวงมีน้อยมันชื่อเรื่องอะไรวะ ชื่ออะไรนะอีนั่นน่ะ แรงเงาอะละครแรงเงาไง ไอ้ที่ดร.มัลลิกาพูดถึงเนี่ยคือละครเรื่องแรงเงา ละครเรื่องแรงเงาอะ ละครเรื่องแรงเงาที่เจ๊พูดทั้งหมดเนี่ยละครเรื่องแรงเงาแรงเงาผสมเลยา เมียน้อยคนพวกเมียน้อยในสำนักงานคนไหนมึงอยากจะไอ้พวกเมียหลวงคนไหนนะที่มึงรู้ว่าผัวมึงมีกิ๊กแล้วผัวมึงตั้งกิ๊กเข้าไปเป็นเนี่ยตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้นะ ดร.มัลลิกากูมีบริษัท รับจ้างด่านะ กูกับพี่ปองตัดสินใจตั้งบริษัทรับจ้างด่าถ้าเกิดมึงใครงาบผัวมึงไปนะแล้วก็เสร็จแล้วผัวมึงเนี่ยนะไปตั้ง ยศบ้างบ่าไหลให้มันกูจะไม่เปิดเผยชื่อผัวมึงแต่กูจะด่าให้อีนั่นสำเนียกเลย ด่าให้มันอวดบ้านหลังละหลายหลายล้านไม่ได้เลยล่ะ อีห่า เกิดมาก็เพิ่งจะมีหอยเสร็จแล้วแม่งก็ใช้หอยไปในอย่างฟุ่มเฟือย เสร็จแล้วปุ๊บก็ เกิดมาก็เพิ่งจะมีหอยแบบได้ไม่กี่ปี หอยก็เพิ่งจะ หอยก็เพิ่งจะแข็งแรงได้ไม่กี่ปีอีห่าใช้หอยจนกระทั่ง อย่างฟุ่มเฟือยแซงหน้าแซงตาคนอื่นเขา เขาก็เลยด่าฝากกูมาเนี่ย อย่าไปทำอย่างนั้น โลกเนี่ยมันเป็นถึงพระจันทร์ดาวอังคารมึงรู้หรือยังว่า มนุษย์เหยียบดวงจันทร์ได้แล้วมึงรู้ยัง แล้วมึงรู้ยังว่ามนุษย์เหยียบดาวอังคารได้แล้วมึงรู้ยังเนี่ย เพราะฉะนั้นแปลว่าเมื่อมนุษย์เนี่ยมีวิทยาการก้าวหน้าก้าวไกล แล้วก็ไปถึงดาวอังคารไปถึงพระจันทร์ได้แปลว่าเราเป็นผู้หญิงเราก็จะต้องสามารถเจริญก้าวหน้าด้วยแข้งขาเราเองสติปัญญาเราเองมึงไม่ใช่ไปเบียดเบียนขนำของผัวชาวบ้านเขามึงเข้าใจที่กูพูดไหม แล้วขนำเหี่ยวๆของผัวชาวบ้านเนี่ย มันจริตชิดชอบอะไรนักหนากูอยากจะรู้ มึงจริตอะไรนักหนากูอยากจะรู้ และที่สำคัญที่สุด ขนำของผัวชาวบ้านเนี่ย กูก็ไม่สงสัยหรอก นะแต่กูสงสัยว่า มึงกล้าหาญชาญชัยอะไรเอาไปอวดชาวบ้านด้วย มึงกล้าหาญชาญชัยเอาบ้านเอารถเอาห้องหับ อะไรต่างๆไปอวดมึงกล้าหาญชาญชัยเอาไปอวดด้วย สวัสดีทุกคน อย่างไรก็ตามดิฉันขออนุญาตแนะนำ คุณพี่ๆที่เป็นภรรยาตำรวจคุณพี่ๆที่เป็นภรรยานักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองแก่นักการเมืองเก่า นักการเมืองตกอับนักการเมืองเฉานักการเมืองอะไรก็ตามนะคะคุณพี่ไม่ว่าคุณพี่จะหาเงินมาด้วยวิธีอะไรก็ตามแต่ดิฉันขออนุญาตแนะนำนะคะค่ะ ดิฉันรู้ว่าพวกคุณพี่รักผัวคุณพี่มากก็ไม่อยากจะกระชากหน้ากากผัวคุณพี่นะคะแต่ดิฉันแนะนำว่า ถ้าคุณพี่ นะคะเป็นภรรยาอยู่ดีๆเป็นแม่ของลูกอยู่ดีๆคุณพี่จะต้องปรับปรุงในการแต่งตัวนะคะลิปสติกสีที่คุณพี่ควรทาเวลาจะให้ผัวรักผัวหลงคุณพี่ใช้ลิปมอลลี่เอสค่ะ มอลลี่เอสขอแนะนำทุกสำนักงานตำรวจทุกสำนักงานกองบัญชาการต่างๆทุกกระทรวงทบวงกรมใครที่มีเมียใครที่มีผัวเป็นข้าราชการมึงกลัวว่าผัวมึงจะไปตั้งนะคะร้อยเอกนั้นร้อยตรีนี้ตั้งคนนั้นคนนี้สารวัตรจ่าดาบอะไรขึ้นไปเป็นอะไรก็ตามแต่กูแนะนำว่ามึงควรจะใช้ลิปสติกนะคะสีต่างๆของ Molly S ซื้อไปทั้งคอลเลกชันเลยกูแนะนำและกูแนะนำว่ามึงควรจะทาลิปสติกนะคะถ้ามึงจะไปฉากกับเมียน้อยแนะนำให้ทาสีเบอร์6 ให้มันรู้แล้วรู้รอด แต่ถ้าเกิดมึงเนี่ยจะอ่อยผัว แนะนำให้ทาสีเบอร์ 3 สีทุกสีควรจะมีซื้อ 5 แถม 1 แต่ถ้าเกิดซื้อ 1 สี 2 สี 3 สีแล้วแต่ถ้าสีโซนอบอุ่นจะเป็นสีเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 3 1 2 3 ควรมี แต่ถ้าเกิดสีเป็นเรนโซนร้อนแรงโซนร้อนแรงกูจะฉะแล้ววันนี้กูจะปะจะด่าแล้วใส่ไปเลยค่ะสีเบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 แล้วแต่จะเอาเบอร์สีไหน จัดไปค่ะแม่ ซื้ออย่างน้อยที่สุดคนละ 3 สีเชิญ ลิปปิ้งไม่ได้บูลลี่คนที่มีอาชีพสาหลีนั่นคืออาชีพของเขาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้พวกเธอทั้งหลายเนี่ย มีการศึกษามียศมีบ้างมีแง่งบ่าไหลอย่าไปใช้วิธีที่จะทำให้คนอื่นค่ะเขาติฉินนินทาและมันทำให้เสียสถาบันสตรี อย่ากินแรงเพื่อน อย่าทำการทำงานโดยที่นั่งอ้าแข้งอ้าขาอยู่หน้าห้องใครก็ตามแต่ เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ปรากฏว่า ได้ยศได้บ้างบ่าไหลเสร็จแล้วทำให้สถาบันเนี่ยสตรีของประเทศไทยเสียหายไร้กาจ จำเอาไว้ใส่กะโหลกหนาด้วย ปัจจุบันนี้โลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว ทุกคนควรที่จะทำงานด้วยลำแข้งลำขาด้วยความรู้ความสามารถด้วยอาชีพด้วยความขยันขันแข็ง ไม่ใช่ขยันแต่อ้าขาอีควาย ก็รู้แหละว่ามันทำงานง่าย นะก็รู้ว่ามันทำงานง่าย รู้แหละว่ามันทำงานง่าย มันสบายมันอยู่ในห้องแอร์ก็รู้แหละว่ามันทำงานง่ายถ้ามึงอยากจะทำงานง่ายอย่างนั้นมึงก็ไม่ควรจะไปเอายศบ้างบ่าไหลที่ไหนก็ตามเข้าใจไหม เออไม่ใช่ไปแซงหน้า นะ up level ตัวเอง ตลอดเวลามันทำให้เสียสถาบันทางด้านการศึกษามึงจะเรียนถ้าอย่างนั้นมึงจะเรียนหนังสือหนังหาไปหาพ่อมึงเหรอ ถ้าอย่างนั้นมึงจะเรียนหนังสือหนังหาไปหาแม่มึงเหรอมึงเรียนเอาอะไรหนังสือหนังหาถ้าเกิดมึงจะอ้าแข้งอ้าขาอย่างเดียวอะ ลูกหลานเล็กเด็กแดงคนอื่นมากมายก่ายกองเขาออกมาเนี่ยนะ เขาก็ต้องมานั่งนะคะในการที่จะทำให้เสียหายไปด้วยกับเรื่องที่มึงเนี่ยทำพฤติกรรมสำส่อนอีควายระวังติดเอดละมึง กูไม่ได้หมายถึงใครนะทั้งหมดนี้กูหมายถึงละครเรื่องแรงเงา ละครเรื่องแรงเงาเนี่ยนะ มันเป็นละครที่ นะ เมียหลวงสั่งสอนเมียน้อย เสร็จแล้วก็ เมียหลวงร้ายกาจ ส่วนเมียน้อยเนี่ย ก็ทำตัวอ่อนแอขี้แยน้ำตาไหล แต่ว่า ก็งุบงิบ งุบงิบกินงุบงิบกินผัวเขางุบงิบกินผัวเขาแล้วก็งุบงิบให้ผัวเขาเลี้ยงดูดูแล แล้วก็ทำตัวหงิมหงิม ละครเรื่องแรงเงา และอีพวกที่ ฉันจะบอกให้นะมันมีนะ ประเภทที่ เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่อ่ะ นะเขาทำการทำงานเนี่ยให้เห็นเยอะแยะมากมาย นะใช้ออนไลน์ใช้แพลตฟอร์ม สร้างความภาคภูมิใจทำธุรกิจของตัวเอง นะต่างๆ อย่างอดทนขยันขันแข็งภาคภูมิใจ ควรจะทำแบบนั้น ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ทำเหมือนใคร แต่คุณก็ไม่ควรจะไปเบียดเบียนใคร โดยเฉพาะเบียดเบียนภาษีประชาชน กูเนี่ยขายของขายสบู่ขายครีมขายลิปสติกขายจนเสียงแหบเสียงแห้งจ่ายภาษีแวตให้กับประเทศชาติ เพื่อที่จะเอาไปทำนุบำรุงการศึกษาของประเทศชาติ นมโรงเรียน บำรุงกองทัพบำรุงอะไรต่างๆเราทำงานจ่ายภาษีกูไม่ได้ว่ากูจ่ายภาษีแวตทุกเดือนจ่ายภาษีประจำปีทำงานหามรุ่งหามค่ำดึกดึกดื่นดื่นคนแบบดร.มัลลิกาเยอะแยะมากมายและเขาก็ตั้งใจทำการทำงานจ่ายภาษีขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรต่างๆจ่ายภาษีกูไม่ได้จ่ายภาษีเพื่อให้เอาไปจ่ายเงินเดือนให้กับเมียน้อยของใครมึงจำใส่กะโหลกพวกมึงไว้ด้วยไอ้พวกทหารตำรวจใหญ่ทั้งหลายใกล้เกษียณน่ะ มึงจำไว้ด้วย อีฮา แต่ละคน ก็ไอคนที่มันสามารถที่จะ เทินหัวเทินเกล้าตั้ง แง่งยศบาลัยให้กับอีพวกกิ๊กกิ๊กกอยกอยเมียน้อยเมียอะไรต่างๆต้อยตีวิตอีพวกนักล้วงนักอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็อีพวกบั้งยศใหญ่ๆทั้งนั้นแหละไม่มีสารพัดสารวัตรจ่าดาบที่ไหนไปตั้งให้มันได้หรอกส่วนใหญ่ก็อีพวกขนำเหี่ยวใกล้เกษียณกันทั้งนั้นน่ะ อีพวกไม่ภูมิใจในเมียของตัวเองอ่ะ จำไว้พวกพี่ๆทั้งหลายอ่ะไม่ว่าจะเป็นสสนักการเมืองรัฐมนตรีขี้หมาหมกจกกระเปดมึงไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่มึงจะรวยหรือมึงไม่จะรวยก็ตามแต่ นะจำไว้ มึงจะมีกิ๊กมีกอยมีต้อยตีวิต ห้อย มีกิ๊กมีกอยต้อยตีวิตห้อยขนำมึงเพื่อที่จะไปทำหน้าที่ในการส่งเสริมขนำของมึงอ่ะมึงก็จงใช้เงินเดือนของมึงอ่ะเบียดเบียนเงินเดือนของมึงเบียดเบียนเงินเดือนของที่มึงจะไปเลี้ยงดูลูกเมียมึงนั่นแหละเอาไปดูแลกันเองไม่ใช่มาเบียดเบียนภาษีประชาชนที่พวกกูทำมาหากินเพื่อจะไปดูแลทนุบำรุงประเทศชาติอีห่าประชาชนจ่ายภาษีให้พวกมึงมาทนุบำรุงเงินเดือนให้กับพวกเมียน้อยมึงหรือไง โอเคนะตามนั้นแหละ ที่กูพูดถึงเนี่ยคือกูพูดถึงละครเรื่องแรงเงา ละครเรื่องแรงเงาซึ่งผอ. คนหนึ่ง นะอยู่กระทรวงใหญ่ เสร็จแล้วก็ เมียหลวงไปไฟเมียน้อยตบ กันคาบันไดกระทรวง อะไรที่มึงภาคภูมิใจนักหนา อะไรที่มึงภาคภูมิใจจนกระทั่งอวดได้ว่า กูได้ข่าวมาว่าผัวคนล่าสุดแม่งติดคุกอยู่ อย่างไรก็ตามตอนนี้นะคะ Sleeping Mask ดร.มัลลิกาขายดีที่สุดนี่อันนี้ อีนี่กูไม่ใช่นายกรัฐมนตรี มึงจะทำเหมือนกูเป็นอีซุ่งติ้งสดิ้งสีไม่ได้นะ อีห่าเดี๋ยวเสือกถูกขึ้นมาจริงๆโอ้ยทีนี้กู กลัวจะมาวิ่งปิดทองกูนะสิ ปิดทองคำแท่งเนี่ยไม่เป็นไร พวกมึงจะปิดทองคำเปลวกูนะสิ นี่ อีกพวกข้าราชการน้อยต้อยตีวิต กูจะแนะนำนะเวลาอ่ะเวลามึงอยากจะได้ขนำเหี่ยวๆอ่ะมึงไปเอาหัวฝรั่งนู่นส่วนใหญ่ฝรั่งเนี่ย ประมาณอายุหลัง60หลัง70อ่ะ เมียมันตายทั้งนั้นแหละ มึงก็ไปเอาผัวฝรั่งนู่นส่วนใหญ่เมียตุยแล้ว แต่คนไทยอายุไม่ถึง60อ่ะ หรืออายุไม่เกิน75ส่วนใหญ่เมียยังไม่ตุย หนังเหนียว เข้าใจยังหนังเหี่ยวแต่เหนียวมากยังไม่ตุยเมียมันยังไม่ตุยดังนั้นถ้าเกิดมึงอยากจะเอาผัวชาวบ้านและอยากจะได้ขลำเหนียวเหนียวขลำเหี่ยวเหี่ยวมึงอยากได้เนี่ยมึงไปเอาผัวฝรั่งส่วนใหญ่เมียตุยก่อนทั้งนั้นเลยผัวฝรั่งอ่ะ อยากได้บ้าน50 ล้าน60 ล้านมึงก็ไปเอาผัวฝรั่งเข้าใจไหมเจ๊จะแนะนำให้ ตามนั้น เข้าใจที่พูดนี้เนาะ
หัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ
เวลามึงเอาผัวเป็นนักการเมืองไทยอ่ะ มันรู้ไส้ไก่กันหมดมันอยู่ในแวดวงเดียวกัน ขนาดกูอยู่นอกวงออกมาตั้งนานแล้วกูยังรู้เลย โอ้โหทั้งกระทรวงอ่ะด่ามึงขลมเลยกูจะบอกมึงให้ ทั้งกระทรวงอะด่ามึงขลมเลยแหละ ฟังละครแรงเงาตั้ง 3-4 รอบมันไม่ได้นะ มึงไม่คิดที่จะฟังเรื่องอื่นบ้างไม่ได้นะให้กูได้ทำมาหากินบ้างเถอะ มึงเนี่ยให้กูได้เขย่า ขาเก้าอี้ คนอื่น ละครแรงเงาจบแล้วเดี๋ยวเขาจะ เอาเขาต่อภาค3อีกแล้ว ทำไม มึงไปเรียกทั้งสำนักงานตำรวจมานั่งฟังเหรอ นั่งอยู่เฉยๆกูไม่เปิดเผยชื่อผัวคนแรกหรอก ผัวคนแรกที่บอกว่าเจอกัน ในผับจีนเทาอ่ะ ผัวคนแรกที่บอกว่าเจอกันในผับจีนเทาอ่ะ เขย่าเสร็จแล้วเอามาบรรจุอ่ะกูไม่ได้เปิดเผยชื่อมึงหรอกมึงไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเปิดชื่อมึงปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องได้เปิดชื่อผับอีกพอเปิดชื่อผับจีนเทาเสร็จก็ต้องเปิดอีกว่าอีผับจีนเทานั้นมันอยู่ได้ยังไงแล้วมันอยู่ได้ยังไงปุ๊บมันก็ต้องเช็คอีกว่าอีผับจีนเทานั้นมันอยู่เขตใครพอเช็คเขตใครปุ๊บก็เลยรู้อีกว่าเป็นมึง ว่ามีอะไรกับผับจีนเทา <laughs> ยาวอ่ะ มันยาวอ่ะกูขี้เกียจเล่ามันยาว กูรู้แค่นี้แหละ กูไม่เล่าหรอก สวัสดีทุกคน มีคนบอกว่า ต่อมอยากรู้ต่อมเสือกต่อมอีป้าข้างบ้านเดี๋ยวนี้นะรายการดร.มัลลิกาไม่ใช่มีแค่อีชอยอีป้าข้างบ้านเท่านั้นนะเดี๋ยวนี้มีตะหลวยอีลุงข้างบ้านก็มานี่อีลุงข้างบ้านเพียบเลย เดี๋ยวนี้นะรายการดร.มัลลิกานี่หลากหลายมาก ไม่ได้มีแค่ผู้หญิงกับกระเทยนะเดี๋ยวนี้ผู้ชายเต็มเลย ส่วนใหญ่เป็นตะหลวย อีลุงข้างบ้าน ฮะ มีอีช้อยแล้วก็ตะหลวย มีอีลุงข้างบ้าน อยากรู้อยากเห็นเขาตลอด แหมอยากรู้อยากเห็นอยากรู้แหมไม่รู้ว่าจะรู้ไปทำอะไรด้วย ลุกขึ้นมาดิ้งสีอีขี้หมาหมกนั่น ตั้งแต่ออกไปก็ยังไม่ได้ไปจ่ายภาษีเหมือนกัน กูทำงานงกงกงก นะ สกินแคร์ดร.มัลลิกา นะมอลลี่เอสคอสเมติก บริษัท 2-3 บริษัท จ่ายภาษี VAT ให้กับประเทศชาติ เดือนหนึ่งเนี่ยโอ้ย น้ำตาแทบร่วงแต่โอเคมันเป็นกติกาที่เราจะต้องมีการชำระจ่ายภาษีหลายแสนหลายล้านกูก่อน กูจ่ายภาษีเนี่ยเพื่อให้พวกมึงเนี่ย เอาไปจ่ายเงินเดือนให้กับเมียน้อยมึงเหรอ อ้าวอีพออ้าวอีพวกนี้นี่ ฮะ ไอพวกตำรวจแก่เกษียณไปเลยไอพวกตำรวจทหารแก่อะไรทั้งหลายก็ตามแต่กูไม่รู้ใครมั่งอะนะ เฮ้ย กูไม่ได้จ่ายทำงานงกงกจ่ายภาษี เพื่อให้พวกมึงเนี่ย นะไปตั้งกิ๊กตั้งกอยเมียน้อยเมียอะไร นะไปเป็นข้าราชการล้านหลวงแล้วให้พวกกูต้องไปจ่ายเงินเดือนให้พวกมัน มึงไม่ได้เห็นใจพวกกูหรอก แต่มึงจงสำนึกบ้างละอายบ้างบางทีอะ จำไว้นะต่อไปนะ สำนักงานไหนก็ตามแต่ตั้งกิ๊กตั้งกอยตั้งเมียน้อยตั้งนักร้องตั้งนักล้วง ตั้งสรีตั้งโสพินีตั้งใครก็ตามแต่ นะไปขึ้นแง่งบ้างยศบาลัยอะไรต่างๆเนี่ยมึงร้องเรียนมาที่สำนักงานดร.มัลลิกาเลยนะ กูนี่ ไม่ต้องอาศัยอะไรหรอกกูจะด่าให้สำเนียกเลย เรียนหนังสือหนังหามามีปัญญาใช้ปัญญา ไม่ใช่ใช้หว่างขาอย่างเดียว เบียดเบียนตำแหน่งแห่งหนคนอื่นเขา มึงเข้าใจหรือยังที่กูด่าเนี่ยสำเนียกไหมมึงอ่ะ กูรู้มึงนั่งฟังอยู่อีนี่มีกูกับพี่ปองเท่านั้นแหละที่กล้าด่ามึงอ่ะ แล้วมึงไม่ต้องไปฟ้องผัวมึงด้วย มึงไม่ต้องฟ้องผัวมึงเลยผัวมึงอ่ะกูรู้จักดี มึงไม่ต้องไปฟ้องมึงฟ้องมาเดี๋ยวกูจะด่ามันอีก มันโทรมา มึงฟ้องใครก็ตามแต่นะแล้วไอ้คนที่ มึงไปฟ้องอะนะ มันสมมติว่ามันให้ใครโทรมาหากูกูก็จะด่าแม่ง มึงนั่งร้องไห้เงียบๆนั่งสำนึกเงียบๆไม่ต้องไปฟ้องใครหรอก ประเทศนี้ไม่มีใครใหญ่หรอกจิตสำนึกที่สุดใหญ่ที่สุด เข้าใจไหม ระเบียบปฏิบัติกติกากฎหมายใหญ่ที่สุด มึงเห็นไหมไอ้คนใหญ่คับบ้านคับเมืองยังเข้าคุกอยู่นั่นยังไม่ออกมาเลย ขนาดจะออกไปลอกท่อยังไม่ได้ลอกเลย เข้าใจไหม มีเกียรตินะขายเอาสังคมอ่ะ ดูแลประเทศชาติไปด้วย นะทำธุรกิจไปด้วยเป็น CEO ไปด้วยขายของไปด้วยทำสกินแคร์ไปด้วย นะ สกินแคร์ดร.มัลลิกา นะคะผลิตเองขายเอง ใช้เองโฆษณาเองพรีเซนเตอร์เอง นักเลงพอค่ะโอเคนะคะ ตามนั้นนะคะ ถ้าไม่มีสินค้า มานั่งขายเนี่ย ดร.มัลลิกา จะไม่สามารถ มานั่งฟาดนั่งด่า นั่งฟาดนั่งด่าอย่างนี้ไม่ได้นะคะผัวไม่ให้นะคะผัวไม่อนุญาตนะคะอันนี้เนี่ยที่มานั่งขายเนี่ย มานั่งทำธุรกิจมานั่งทำสกินแคร์มานั่งขายเนี่ยเพราะอาศัยว่า จะได้นั่งด่านั่งฟาดไปด้วยจะได้ดูแลสังคมไปด้วยกันเข้าใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฉันขายของก็ซื้อด้วยมึงไม่ใช่มานั่งหัวเราะอย่างเดียวแล้วก็จากไป สำนึกด้วยบางทีอะ บางคนนะมานั่งฟังดร.มัลลิกา จนหายเป็นไบโพล่าเลยอะ ทำไมล่ะเจอกูบ้ากว่า <laughs> อ๋อปรากฏว่า อาการมันยังไม่เข้าขั้นอาการกูเนี่ยไปแล้ว กูได้ข่าวมาว่าบางคนน่ะตื่นมาก็เหวี่ยงลูกตื่นมาก็เหวี่ยงผัว อารมณ์คนมันฮอร์โมนหมดอะเนาะตื่นมาก็เหวี่ยงลูกตื่นมาก็เหวี่ยงผัว ตั้งแต่เจอดร.มัลลิกา วาไรตี้ทอล์กโชว์ แม่งตื่นมาคว้าโทรศัพท์ก่อน แล้วเข้าห้องน้ำไปนั่งขี้ส่วนลูกกับผัวเนี่ยไม่เหวี่ยงแล้ว มึงนึกดูก็แล้วกันเดี๋ยวนี้คนอะอาการอะติดขนาดหนักงอมแงมมากอะ นั่งปลดทุกข์ไปด้วยแล้วก็นั่งฟังดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ หาคลิปดูคลิปไปออกช่อง3แม่งก็หาดูคลิปไปออกคนละเป๊กก็หาดูคลิปไปออก หิวแสงก็หาดูคลิปไปสัมภาษณ์แท็กพลันยูก็หาดูหาดูทุกคลิปทุกเทปอะมึงนึกดูก็แล้วกันมึงนึกดูอาการหนักอะนั่งขี้ไปด้วยดูมอลลี่ขี้นั่งขี้ไปด้วยดูหน้ามอลลี่ไปด้วยมึงนึกดูก็แล้วกันกูเนี่ยสง่างามขนาดไหน นั่งขี้ไปด้วยดูผมก็เอาโทรศัพท์เข้าไปดูด้วยตลอดเอาอี <laughs> อาบน้ำแปรงฟันเอาอีนี่เดี๋ยวกูก็ตามไปเป็นกุ้งยิงหรอก มึงอาบน้ำแปรงฟันมึงก็ถูขนำของมึงเองสิมึงไม่ใช่กูนั่งกูไปนั่งดูด้วยมันไม่ถูกต้อง เอ้ย กูไปอยู่ไปวางดูมึงอาบน้ำมึงจะบ้าไปแล้ว เรื่องแรงเงา เอาไปเดี๋ยวจัดออเดอร์ตัวนี้ก่อนเธอ ใครก็ตามแต่ที่เข้ามานะ ผู้ชายอะต่อไปสินค้าผู้ชายสสคนนี้ เป็นลูกหัวคะแนนคนนั้นเป็นลูกหัวคะแนนคนนี้จากนั้นก็ ความสามารถพิเศษหาไม่รู้ขับรถสปอร์ต โฉบไปโฉบมาเสร็จแล้วก็ตั้งเป็นร้อยเอกร้อยตรีมี ผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มีไอ้พวกเด็กเส้นน่ะ เยอะ และไอ้พวกทำงานชิบหายตายห่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตุยตอชดงตอชดอยอะไรต่างๆไม่เคยได้บ้าได้หรอกพวกฟาสแตกยศบ้างบาไหลไม่เคยได้หรอกไอ้พวกเด็กที่แต่งตั้งมาด้วยวิธีพิเศษพวกเนี้ยแม่งเจริญก้าวหน้ารุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเธอรู้ไหมทำไมนักการเมืองจึง เธอรู้ไหมฉันจะบอกความลับให้ ทำไมนักการเมือง นักการตำรวจตำรอย ทำไมจึง อยากตั้งลูกตั้งหลานไปเป็นตำรวจเธอรู้ไหม เธอรู้ไหม ลูกหลานปัญญาอ่อนมันยังบรรจุเข้าไปได้เลยบางคน เธอรู้ไหม เธอรู้ป่ะ เพราะพวกมันชอบทำผิดไง มันจะเลยตั้งลูกมันไปเป็นตำรวจ เผื่อตัวเองเนี่ย โดนคดีทุจริตในอนาคตไง มันก็เลยตั้งลูกตั้งหลานไม่ดูแลตัวเองไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นพวกที่ กังวลต่ออนาคตหลังเกษียณของตัวเอง ไม่ตั้งลูกตั้งหลานก็ตั้งเมียน้อยตั้งกิ๊กตั้งกอยเอาไว้คอยดูแลตอนแก่ใช่ส่วนใหญ่ไปไกลๆมันก็หาผัวใหม่หมด อันนี้ที่พูดมาทั้งหมดคือ ที่พูดมาทั้งหมดคือละครเรื่องแรงเงานะ ละครเรื่องแรงเงา